มารีวิวพีชีพจ้ะถ้าคนพุงใหญ่ๆอ่ะใส่แล้วอะมันจะเอฟได้ไหมอันนี้จำลองคือจอยเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะทุกคนค่ะ <laughs> อ่ะบวมเป่งเลยอ่ะจากแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูนะนี่ค่ะจากแบบนี้นะอ่ายืดแบบนี้นะอ่ะไป นี่ เป็นยังไงจ๊ะหายไปไหนก้อนตัวเมื่อกี้ก้อนเมื่อกี้หายเลยใช่ปะนี่เลยทำให้เราใส่เสื้อผ้าสวยได้เยอะเลยแล้วก็เรารัดเป็นประจำนะมันจะค่อยๆเอสนะจ๊ะทุกคนนี่อ่ะอันนี้แค่ชั้นที่หนึ่งนะต่อไปชั้นที่สองจ้าใส่ชั้นที่สองต่อเลยจ้ะอ่ะนี่นะอันนี้ขนาดนี้แล้วนะไป รัดต่อเพิ่ม ชั้นที่สองเป็นยังไงคะแน่นกว่าเดิมอ่ะใส่เข้าไปในเสื้อเลยจ้ะทุกคนนี่เลยใส่เข้าไปในเสื้อเลยจ้ะอ่ะนี่ดูไม่ออกเลยนะดูไม่ออกเลยนะว่าใส่เห็นปะดูไม่ออกเลย นี่จ้าคือจอยอะซื้อมาหลายอันมากทุกคนแต่อันเนี้ยจอยยกให้เป็นตัวที่ใส่สบายสุดรู้สึกไม่อึดอัดแล้วมันยืดหยุ่นได้ดีมันปรับได้ตามที่เราต้องการอะไอตัวตะขออย่างเงี้ยมันสุดอย่างเงี้ยคือมันดึงมันยืดไม่ได้แล้วอะพอติดตะขอใช่ปะใจโล่งไม่อึดอัดเลยจ้ะสำหรับตัวนี้นะใครหาตัวรัดหน้าท้องนะจ๊ะแนะนำรุ่นนี้เลยใส่สบายมากจ้ะ